ออกมานามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางมันก็บ่ทันได้ดี ยายก็ไปบ่ได้ ยายเลยได้เอารถไว้มาจอดฝากเฮือนเพิ่นไว้นี่ จอดฝากเฮือนเพิ่น เฮือนหลังนี้ เพิ่นก็บ่อยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็จอดได้นะ เพราะว่าฮู้จักกันอยู่ ฝากจอดไว้ซื่อๆ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก <laughs> ฝากจอดไว้เฮือนเพิ่น แล้วยายก็สิย่างไปเด้อบัดนี้ น้ำมันบ่ได้แห้งดี ทางมันยังนิ่มอยู่นะ มันเข้าไปบ่ได้ แล้วมันเขาเจ้าก็เฮ็ดอีหยังขวางอยู่พุ้นละ รถก็จอดขวางอยู่พุ้น มันก็ไปบ่ได้ ก็เลยเอาสบายๆ ย่างเอา <laughs> ใส่ย่างเอา บ่ต้องเรื่องมาก อิหยังมากมาย ย่างกินลมชมวิวไป ออกไป ฝนมันเซาตกหลายมื้อและล่ะ มันก็เซาตกโดนแล้ว แต่ว่ามันมีโหงมีหยังอยู่ข้างๆ ทางจั่งซี้นะ มันก็แฉะ แต่ว่าต้นไม้น่ะ มันต้องไปหดน้ำ เพราะว่ามัน หม่องบ้านยายน่ะ เห็นบ่น่ะ มันยังสูงๆ อยู่ มันยังมีน้ำอยู่ข้างทางนั่น สงสัยเขาเจ้ามาถมดิน หรือแม่นมาขุดบา ขุด เขาเจ้ามาขุดแล้วถมมั้ง ก็ดีละ สิได้มีหมู่มีพวก ได้มาอยู่ใกล้ๆ กัน ก็ย่างเล่นไป ประมาณกิโลหนึ่ง <laughs> ห่อน้ำห่อท่ามากินนำทางเหรอ มันเป็นน้ำขัง มันบ่แม่นน้ำไหลนะ เอาเป็นหยัง คือเป็นฮอยลงไปพุ้น ล้มบ่ คือจั่งใด <laughs> คือเป็นฮอยถลอกไว้จั่งซั้น แสดงว่าล้มเนี่ยนี่ มาล้มอยู่นี่ <laughs> ฮอยรถล้ม มอไซค์ละมั้ง <laughs> พุ้นฮอยถลอกเห็นบ่ ถลอกมา ถลอกจากหั้นมาก็สิมาล้มนี่ละมั้ง <laughs> โอ้ย จักยามใดดอกสิได้เฮ็ด ได้ถม ได้หยัง ดินก็ได้ เอาลูกรังมาลงมาหยัง เขาเจ้าก็ต้องมาเอาลูกรังลง แล้วเขาเจ้าก็ต้องมากวาดมาคูนขึ้น คนบ่ทันมาอยู่หลาย เขาเจ้าก็บ่ทันเฮ็ดนั่นนะ ก็คือจั่งยายเว้าคลิปก่อนนั่นล่ะ อันว่าอัน ผู้สิมาอยู่ก็ถ่าทาง ผู้เฮ็ดทางก็ถ่าคนมาอยู่ <laughs> มันก็ถ่ากันไปถ่ากันมาอยู่หั่น แล้วมันเลยสิบ่ได้อยู่ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อย่างเล่นไปจั่งซี้แหละ <coughs> เจ้าก็จอดไว้นี่ก็มีรถ ปีนี้ ปีหน้า ปีฮื้อก็สิเริ่มคนทยอยมาหลายแล้วล่ะ เบิ่งซะ รถแมคโคร สงสัยเขาเจ้ามาแบบขุดสระ แล้วก็เอาดินขึ้นถม <laughs> นี่ฮอยยายมาลมอยู่หม่องนี่ เป็นทางลาดฟาดเลยเนี่ย มาก็มาบ่ได้ดอก เขาเจ้ามาขุด นี่เขาเจ้าขุด เอาแมคโครมาขุดขึ้น ขุดสา ขุดสาแล้วเขาเจ้าก็ถม เนี่ย เขาเจ้าขุด ฮอยเขาเจ้าขุด ขุดขึ้นมาถม นี่ละหม่องนี่ละหม่องยายมาจม เนี่ย ฮอยยายมาจมไว้